สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามีรุ่นนะคะปากกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานนะคะที่เราเตรียมจัดส่งนะคะมาฝากกัน ก็ปากกาจะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะคะแล้วก็หลากหลายสีมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอย่างของปากกานะคะมีรุ่นอะไรบ้างนะคะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Cross นะคะ รูปลักษณ์ดีไซน์นะคะ ค่อนข้างดูสวยหรูมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะอ่าเวลาจับก็จะได้ประมาณนี้เลยเหมาะสำหรับผู้บริหารนะคะ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์เป็นปากกาตัวหมุนแบบลูกลื่นนะคะ สี black เอ่อ black chrome นะคะ ก็คือสีดำเงาอะไหล่สีเงิน แล้วก็ที่แหนบของเขาจะมีเขียนเป็นชื่อแบรนด์ Cross นะคะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อทำฟอนต์ได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเต็มนามสกุลเต็มนะคะอ่าสีดำเงา แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Cross Conventine นะคะ ก็เป็นด้ามลูกลื่นมาทุกตัวจะมาพร้อมกล่องแล้วก็พร้อมหมึกพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวถัดไปจะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะ คอลเลกชันของ Parker ไอ เอ็ม ก็มีทั้งที่เป็น Rollerball ทรงเปิดปอก แล้วก็ลูกลื่นที่เป็นทรงด้ามกดแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีที่นิยมก็คือสีดำเงาอะไหล่สีทองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มีแบรนด์ Parker นะคะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อลงไปได้นะคะ จะเป็นชื่อเฉยๆ หรือว่าเป็นชื่อรวมด้วยนามสกุลเต็มก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวด้ามกดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหัวหมึกแบบ Rollerball ทรงเปิดปอกนะคะ ก็ลักษณะหมึกแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับงานเซ็นเอกสารสามารถเปลี่ยนเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำเงินได้ ตัว Parker ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ ตัวอย่างของคลิปนี้นะคะ เรามีให้ชม สาม สีเลยนะคะ สอง สีนี้เป็นตัวสีใหม่ล่าสุดนะคะ ก็ตัวนี้เป็นแดงเบอร์เกอรี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีแชมเปญนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตรงแหนบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเข้ากันกับตัวด้ามประมาณนี้เลย ก็สวยเรียบหรูนะคะ การทำชื่อนะคะ เราสามารถดีไซน์ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ จะเป็นชื่อเต็มนามสกุลเต็มนะคะ หรือว่าชื่อย่อ เอานามสกุลนำหน้า ชื่อจริงนามสกุลย่อก็สามารถทำได้ ลักษณะอย่างตัวนี้ก็ทำเป็นแค่สัญลักษณ์นะคะ จะทำแนวนอนหรือแนวตั้งเนี่ยเราดีไซน์ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามกด อ่า ก็ตัวนี้สีแชมเปญนะคะ ตัวนี้สีแดงเบอร์เกอดี้ โอเค ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวโมเดล Parker Jotter นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะเป็นตัวด้ามสีทองนะคะ เป็น Jotter เอ็กซ์ แอล สีทอง อะไหล่สีทองนะคะ เวลาเราใส่ชื่อลงไปก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ด้ามตัว เอ็กซ์ แอล ก็จะไซส์ใหญ่กว่าตัวด้ามมาตรฐานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Jotter Stainless ไซส์มาตรฐานนะคะ อันนี้เนี่ยเอ่อเป็นลูกลื่น ตัวนี้เป็น Rollerball นะคะ ลักษณะการใช้งานก็แตกต่างกัน ลูกลื่นจะเหมาะสำหรับการเซ็นจดงานนะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำหมึกแห้งลูกลื่นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Stainless ด้ามเงินอะไหล่สีทองนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น Rollerball เปิดปลอกแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ ลูกค้าเลือกที่จะสั่งเป็นเซตนะคะ ก็ทำชื่อเหมือนกันพร้อมใส่ไปในกล่องเป็นของขวัญได้เลยนะคะ แบบนี้เป็น Set Jotter สแตนเลสนะคะแหนบทอง rollerball คู่กับลูกลื่นนะคะสำหรับตัวนี้ ถัดมาจะเป็น Pentel บ้างนะคะ ตัวนี้เป็น Pentel Sterling นะคะ ก็ตัวด้ามนี้เป็นตัวลูกลื่นใช้งานแบบหมุนสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ มีทั้งตัวที่เป็นแหนบเงินแล้วก็แหนบ rose gold ตัวนี้เป็นแหนบ rose gold ด้ามดำเงาอะไหล่ rose gold นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปก็จะสวยเก๋ไก๋แบบนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เฉพาะผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นของขวัญให้ผู้ชายได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว Pentel ที่เป็นตัว Pentel ด้าม slim นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามกดไซส์ slim น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาทุกตัวนะคะ Pentel ก็มาพร้อมกล่องเช่นเดียวกัน อย่างตัวนี้นะคะ ก็เขียนทั้งชื่อเต็มแล้วก็นามสกุลเต็มเลยนะคะ อย่างอันนี้ลูกค้าก็ ส่งไปที่ทางลาวนะคะ ก็สามารถที่จะ ลูกค้าที่อยู่ทางลาวนะคะ สามารถสั่งแล้วก็ส่งผ่านทางขนส่งได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ก็นำมาฝากกันตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหาของขวัญนนะคะ แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทาง ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ